ก็ใช้พี่ได้เหมือนเดิม มีอะไรก็บอกกัน
ปกติหนูก็เกรงใจต่างคนต่างอยู่อยู่แล้วพี่ทำตัวไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
นิดหน่อย มันก็ขอโทษแล้วกัน มันมาถึงขั้นนี้เราก็มีอะไรก็พี่ก็ขอโทษนะผิดพลาดอะไรพี่ก็ขอโทษ
ตัวหนูก็ไม่อยากมีปัญหาหรอก
พี่เข้าใจ
พ่อแม่หนูไม่ได้อยู่ที่นี่
แม่พี่ก็โดนเมื่อคืนมีคนโทรไปหาแม่พี่ด่าแม่พี่จะร้องไห้เมื่อคืนแกก็ไม่ได้นอน ตอนนี้เหมือนโจมตีทางครอบครัวพี่ก็เยอะนะ
จริงๆหนู
พี่ก็ไม่อยากให้ทาง
โพสต์แค่ป้องกันตัวเอง
พี่เข้าใจแต่ตอนนี้มันก็ไม่ถึงแม่พี่แล้วมันทุกทางเลยมันช่องทางมันถึงกันหมดแล้วอะโทรไปหาแม่เนี่ยไปด่าแม่เนี่ย แล้วเขาไม่รู้เรื่องอะ นี่ก็มาเพราะนี่แหละ ผมขอพี่สื่อมวลชนเนี่ยไม่จำเป็นก็บอกคนที่โทรไปหาแม่ผมด้วย ไม่ต้องโทรไปด่าเขาเขาไม่รู้เรื่อง ผมขอแหละผมว่าให้ทุกคนนะครับ คำว่าครอบครัวใครๆก็รักครับ ผมขอนะ ผมไม่ได้ตั้งใจอะไรที่ผิดพลาดไปให้พี่ๆให้อภัยครับ มันพลาดกันได้ครับผมก็ไม่เคยพลาด ผมก็ไม่เคยมีคดีความอะไรเลย ไม่เคยทำร้ายร่างกายอะไรใครเลย แต่วันนี้ผมมาก็น้องมาบอกว่าโอเค ทุกอย่างก็โอเค ก็ขอบคุณครับที่ให้โอกาส ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบคุณทีมงานพี่กันด้วยครับ ที่ผมไปแอบอ้าง ขอโทษพี่เขาจริง ๆ ครับ ขอโทษครับ